ยี่สิบสี่ ครับ ข้อนี้ให้ดูนะครับว่าสารที่ให้มาเนี่ยเรียกชื่อแล้วก็ระบุนะครับรูปร่างเนี่ยได้ถูกต้องหรือเปล่านะ มาดูตัวแรกครับ ซี แอล สอง โอ ครับ มีสองนะครับห้อยอยู่ที่คลอรีนใช่ไหมก็ต้องเป็นไดคลอรีนนะครับไดแปลว่าสองนะ สารประกอบโคเวเลนต์นะครับต้องมีการระบุนะครับจำนวนของอะตอมภายในสูตรนะ คลอรีนมีสองตัวครับก็ต้องเป็นไดคลอรีนนะครับ ไดคลอรีนครับออกซิเจนตัวเดียวก็เป็นมอนอกไซด์ครับมอนอกไซด์นะโอเคนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าไดคลอรีนมอนอกไซด์ถูกต้องครับ ต่อมาครับมาดูชื่อก่อนนะ ตัวนี้ครับออกซิเจนเนี่ยครับมีแค่ตัวเดียว แต่เราสามารถละนะครับคำว่าโมโนข้างหน้าได้ครับสำหรับกรณีนะครับที่อะตอมแรกตรงนี้เนี่ยมีแค่ตัวเดียวนะครับ ไม่ต้องระบุก็ได้ครับว่าเป็นโมโนหรือว่าเป็นหนึ่งนะครับโอเคไหมเรียกออกซิเจนไปเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องขึ้นต้นว่ามอนอกไซด์นะ ขึ้นต้นว่าออกซิเจนได้เลยครับ ถือว่าเราละนะครับคำว่าโมโนออกไปนะ อันนี้ใช้ได้นะครับในกรณีที่อะตอมแรกเนี่ยมันมีแค่อะตอมเดียวนะครับโอเคไหมแต่ว่าทีนี้ครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือฟลูออรีนครับฟลูออรีนมีสองตัวนะครับ อันนี้ก็ต้องระบุครับเรียกว่าไดฟลูออไรด์ครับโอเคนะอ่าชื่อเต็มก็เป็นออกซิเจนไดฟลูออไรด์ครับ อันนี้ก็ถูกนะ ต่อมาครับ ตัวนี้ครับ อันนี้คือซิลิคอนนะครับ แต่ว่าโจทย์เนี่ยให้มาเป็นซัลเฟอร์นะ ก็ผิดเลยนะครับ ถือว่าเรียกชื่อธาตุผิดเลยนะครับ แบบนี้นะซัลเฟอร์เนี่ยครับเป็นตัว S ใช่ไหมแต่ว่าซิลิคอนเนี่ยจะเป็น S แล้วก็ตัว I ตัวเล็กนะครับ อันนี้นะคือซิลิคอนครับ ถ้าซัลเฟอร์เนี่ยครับต้องเป็นตัว S อย่างเดียวแบบนี้ครับโอเคนะ อันนี้ถือว่าเรียกชื่อผิดแล้วครับโอเคนะครับ ผิดตั้งแต่การเรียกชื่อธาตุแล้วนะ ก็ตัดไปข้อนึงนะครับ ทีนี้มาพิจารณาครับในเรื่องของรูปร่างต่อครับ รูปร่างครับ อันแรกเนี่ยไดคลอรีนมอนอกไซด์นะครับ เป็นมุมงอหรือเปล่า ลองดูนะ อันนี้ต้องให้ออกซิเจนมาอะตอมกลางนะครับ ออกซิเจนอะตอมกลาง ล้อมรอบด้วยคลอรีนใช่ไหมโอเคครับ คลอรีนต้องการหนึ่งแขนครับ สร้างพันธะกับออกซิเจนนะ อันนี้ก็ต้องการแขนหนึ่งครับ สร้างพันธะกับออกซิเจน โอเคนะครับ หมู่เจ็ดต้องการแขนเดียวนะ ออกซิเจนครับ มีเวเลนซ์กี่ตัวครับ มีเวเลนซ์หกตัวใช่ไหมเป็นหมู่หกนะ ก็ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ แล้วก็ตัวหนึ่งไปทำพันธะกับคลอรีน อีกตัวหนึ่งก็ไปทำพันธะกับคลอรีนนะครับ แสดงว่าเหลือคู่โดดเดี่ยวนะครับ สองคู่หรือว่าเหลืออิเล็กตรอนโดดเดี่ยวเนี่ยทั้งหมดสี่ตัวนะ สามารถวงได้อย่างนี้ครับ อันนี้คู่หนึ่งใช่ไหมอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว อันนี้ก็อีกคู่หนึ่งครับ ในกรณีนะครับที่มีสองพันธะแล้วมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะครับ เหลืออยู่ทั้งหมดหนึ่งคู่หรือว่าสองคู่นะครับ รูปร่างที่ได้เนี่ยจะต้องเป็นมุมงอครับ อันนี้ถูกต้องนะ ถ้าอิเล็กตรอนนะครับคู่โดดเดี่ยวเนี่ยเหลือคู่หนึ่งหรือว่าสองคู่นะครับ จะได้ออกมาเป็นมุมงอครับ ในกรณีที่มีพันธะทั้งหมดสองพันธะนะ แล้วก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ในกรณีที่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยทั้งหมดสามคู่นะครับ มันจะเป็นเส้นตรงนะครับ ตรงนี้ระวังไว้นะ กรณีนะครับที่เป็นเส้นตรงเนี่ยแน่นอนครับว่าถ้ามีสองพันธะแล้วไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะครับ มันจะเป็นเส้นตรงครับ อย่างเช่นง่ายๆครับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ครับคือไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวครับของคาร์บอนเนี่ยเอาไว้ใช้สร้างพันธะหมดนะ อันนี้ก็เป็นเส้นตรงครับ แต่ว่าอีกกรณีหนึ่งครับมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวสามคู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นตรงเหมือนกันครับ ตรงนี้ขอเพิ่มเติมไว้ให้นิดนึงนะ กรณีครับ ซีนอนไดฟลูออไรด์ตัวนี้ครับ ฟลูออไรด์ครับต้องการเท่าไหร่ครับฟลูออรีนเนี่ยครับต้องการหนึ่งแขนใช่ไหมก็เติมไปนะครับ สรุปว่าซีนอนเนี่ยจะใช้สร้างพันธะกับฟลูออรีนไปนะครับ ทั้งหมดสองอิเล็กตรอนครับ ทีนี้ซีนอนเนี่ยอยู่หมู่แปดนะครับ เดิมทีจะต้องมีทั้งหมดแปดเวเลนซ์อิเล็กตรอนครับ ใช้ไปสองครับ ก็เหลือทั้งหมดหกเวเลนซ์อิเล็กตรอน อันนี้นะครับเป็นเวเลนซ์อิเล็กตรอนของซีนอนนะที่ไม่ได้สร้างพันธะครับ จะเหลืออยู่หกครับ เหลืออยู่หกก็เท่ากี่คู่ครับ เท่ากับสามคู่แบบนี้ครับ แบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าเหลืออยู่สามคู่นะครับจำไว้นะว่าลักษณะรูปร่างที่ได้เนี่ยจะเป็นเส้นตรงนะครับ เหมือนกับคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้เลยนะโอเคนะครับ เพราะว่าแรงของประจุนะครับมันจะมีการหักล้างกัน แล้วทำให้รูปร่างเนี่ยมันดูเป็นเส้นตรงขึ้นมาได้นะครับจำไว้นะครับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะ ถ้ามีหนึ่งคู่หรือสองคู่เนี่ยเป็นมุมงอ แต่ว่าถ้ามีเหลือถึงสามคู่นะครับ จะกลับเป็นเส้นตรงใหม่นะครับจำไว้นะครับในกรณีที่มีสองพันธะนะโอเคครับ แต่ว่าข้อนี้ครับง่ายๆนะ ตรงนี้เนี่ยเราเขียนมาแล้วจะเห็นว่าออกซิเจนครับมีคู่โดดเดี่ยวเนี่ยเหลืออยู่สองคู่แสดงว่าเป็นมุมงอแน่นอนครับ อันนี้ชัดเจนครับ ต่อมาครับออกซิเจนไดฟลูออไรด์ครับ กรณีของออกซิเจนไดฟลูออไรด์นะ ออกซิเจนอะตอมกลางเหมือนกัน แล้วก็มีฟลูออรีนครับ อันนี้เป็นไงครับทำนองเดียวกันเลยครับกับไดคลอรีนมอนอกไซด์นะครับ เพราะว่ามีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยเหลือที่ออกซิเจนนะครับทั้งหมดสองคู่เหมือนกันครับโอเคไหมเพราะว่าฟลูออรีนกับคลอรีนเนี่ยครับมันต้องการแขนเดียวเหมือนกันนะเป็นหมู่เจ็ดเหมือนกันครับรูปร่างที่ได้เนี่ยก็เลยออกมาเหมือนกันแบบนี้ครับดังนั้นครับจะต้องเป็นมุมงอครับไม่ใช่เส้นตรงนะ อันนี้ก็ผิดครับโอเคนะครับส่วนข้อสามครับข้อสามเราลองมาเช็ครูปร่างดูนะทรงสี่หน้าบิดเบี้ยวครับทรงสี่หน้าบิดเบี้ยวเนี่ยครับจะเกิดขึ้นได้นะครับในกรณีที่มีสี่พันธะและมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่หนึ่งคู่นะครับมันถึงสามารถเกิดได้นะเรามาดูตรงนี้กันครับตัวนี้นะครับเรายึดตามสูตรที่เขาให้มานะก็คือซิลิคอนเป็นอะตอมกลางนะครับซิลิคอนเป็นอะตอมกลางนะ จริงๆตรงนี้ครับถ้าจะเขียนชื่อให้ถูกเนี่ยต้องเป็นซิลิคอนเตตราฟลูออไรด์ใช่ไหมไม่ใช่ซัลเฟอร์นะซิลิคอนครับเป็นอะตอมกลางแล้วก็มีฟลูออรีนครับล้อมรอบครับฟลูออรีนนะครับมีทั้งหมดสี่ตัวครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าน่าจะมีทั้งหมดสี่พันธะครับ โอเคนะฟลูออรีนต้องการแขนหนึ่งครับ ก็ให้ไปครับอย่างละแขน ซิลิคอนอยู่หมู่อะไรครับซิลิคอนอยู่หมู่สี่ใช่ไหมอยู่หมู่สี่ก็มีสี่เวเลนซ์อิเล็กตรอนครับ อันนี้ถือว่าเวเลนซ์เนี่ยครับถูกเอาไปใช้สร้างพันธะจนหมดแล้วนะครับเพราะฟลูออรีนเนี่ยมีสี่ตัวใช่ไหมก็ดึงไปสี่แขนนะครับใช้เวเลนซ์หมดแล้วครับแบบนี้ถือว่า ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่นะครับกรณีนี้จะเรียกว่าทรงสี่หน้าเฉยๆครับไม่ใช่ทรงสี่หน้าบิดเบี้ยวนะเขียนไหมครับข้อนี้ตรงนี้ก็ผิดครับต้องเรียกว่าทรงสี่หน้านะครับกรณีที่มีสี่พันธะแล้วตรงกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะครับจะเป็นทรงสี่หน้าครับถ้าเป็นทรงสี่หน้าบิดเบี้ยวเนี่ยครับจะต้องมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวครับเหลืออยู่สักหนึ่งคู่นะถึงจะเป็นทรงสี่หน้าบิดเบี้ยวได้นะครับตัวอย่างครับเอาเป็นซัลเฟอร์ก็ได้ครับซัลเฟอร์เตตราฟลูออไรด์ครับ จะเขียนได้อย่างนี้ครับ โอเคนะครับซัลเฟอร์อยู่หมู่หกใช่ไหม สร้างพันธะไปครับสี่อิเล็กตรอนก็จะเหลืออยู่อีกอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอีกคู่หนึ่งครับตรงนี้นะ อย่างนี้ครับจะได้รูปร่างออกเป็นทรงสี่หน้าบิดเบี้ยวแบบนี้นะครับกรณีที่มีสี่พันธะแล้วมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่คู่หนึ่งนะครับอันนี้ครับจะกลายเป็นทรงสี่หน้าบิดเบี้ยวแต่ว่าข้อนี้เนี่ยที่เขาให้มานะครับมันเป็นซิลิคอนเตตราฟลูออไรด์นะครับเขียนมาดังนั้นมันไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่ครับก็ต้องเป็นทรงสี่หน้าเฉยๆนะครับอันนี้แยกแยะดีๆนะครับชื่อมันคล้ายกันนิดนึงนะถ้าทรงสี่หน้าบิดเบี้ยวมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่คู่หนึ่งถ้าเป็นทรงสี่หน้าเฉยก็คือไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่อะตอมกลางนะโอเคนะครับข้อนี้ครับก็ถูกแค่ข้อเดียวครับก็คือข้อหนึ่งนะ โอเคครับตอบช้อยนี้นะ ก็จบไปแล้วนะครับใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับมาติดตามได้ที่ Fanpage MegaChem คลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะครับหรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับติดตามได้สองช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับอยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับที่มีการสอนอย่างละเอียดแล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับเนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม สี่ ม ห้า ม หก นะครับการเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับตามหลักสูตรล่าสุดของสสวทแล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับพี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะพี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับเนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับในสนามสอบเก้าวิชาสามัญและแพทสองนะครับน้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงามรวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับเวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็จะมีการเอาโจทย์นะครับมาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะเพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับ โอเคนะครับตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับเรียนในกลุ่ม Facebook ครับดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหม ซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียนสามปีครับภายในสามปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับไม่มีการนับไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับเรียนได้เต็มที่เลยครับในสามปีนะแล้วก็ที่สำคัญครับในสามปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับพี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทาง Fanpage นะครับหรือว่า แอดมานะครับที่ Line ID megachem หนึ่งสอง นะครับ สามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ สอง ช่องทางนี้นะ หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับ ก็มาสอบถามนะครับได้ทาง สอง ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ